ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนเข้ามา จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ จากการพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์ บริเวณพื้นที่ดังต่อไปนี้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง บริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง ประกอบกับมวลอากาศเย็น หรือความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลง ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ